ไปบางโน้น ใช่ล้อขอบไป ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลย ปล่อยไหลเลยเข้าซ้ายก็ได้
สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อคืนนะ <laughs> กะว่าจะหยิบกล้องมาถ่าย พอยกมาเสร็จปั๊บ ถ่ายได้สักประมาณ สองวิ แบตหมด อื้อหือ เซ็งเลย จริงๆอยู่ในเต็นท์นะอุ่นนะฮะ พอออกมาข้างนอกในลมเย็นนะครับ นี่คือช่วงเช้าๆนะ ย้อนแสงก็จะดูมืดๆหน่อยนึงนะครับ และอีกฟากหนึ่งอะ ฟากนู้นก็สวยนะ คือแล้วก็เดินๆไปนะครับ ฟากนู้นแบบ กลางคืนก็เหมือนแบบโซนทางด้านเมืองครับ ก็จะเห็นพวกไฟถนนไฟเมือง ถ้าจะตั้ง จี พี เอส มานะครับ มันจะไปดอยนู้นนะครับ แต่ตรงนั้นเป็นร้านค้า ก็ไปถามเอานะครับว่า ขึ้นทางไหน ผมบอกทางไม่ถูกจริงๆ เพราะมันเป็นทางชาวบ้านนะครับ ทางชาวบ้านทางเอนดูโร เลาะเขามา รถเก๋งขึ้นไม่ได้ รถเล็กธรรมดา ขึ้นได้ครับ คือรถแม่บ้านเอาง่ายๆครับ รถแม่บ้านขึ้นได้ แต่ก็จะมีแค่เนินหนึ่งอะที่ชันสักประมาณห้าสิบเมตรอะเต็นท์สีม่วงนะครับ คือเขาเอารถเก๋งมาก็จอดไว้ข้างล่าง มีที่ที่ฝากนะครับ ของเขาเขา แล้วก็เอารถยนต์ขับขึ้นมาส่งนะครับ ที่นี่ก็เข้าบำรุงสถานที่ครับ ก็ประมาณหัวละร้อยนะครับ ใครชอบความสงบมาที่นี่ได้เลย ใกล้ๆเมืองแม่ลาน้อยด้วยครับ ซื้อของตลาด รับประทานกันข้างบนสบายๆ มีสัญญาณโทรศัพท์ ปลายฝนนะกันยาตุลานะครับ หมอกจะค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้ที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็ เดือนต้นเดือนกุมภานะครับ อากาศยังหนาวแต่ผมชอบแบบนี้นะ คือหนาวกำลังดีหนาวสบายๆนะครับ ไม่ได้หนาวมาก มาได้แล้วอันนี้ ที่เขายังไม่ได้ทำหลังคานะครับ อาจจะรื้อไปแล้วหรือ หรือว่าปลิวหรืออะไรก็ช่างไม่รู้นะครับ ใครมาก็เอาไฟชีตมาขึงๆเอาได้เหมือนกันนะครับ เป็นไงครับเมื่อวานขึ้น
<laughs> ไงอะพี่
<laughs> เกือบหงายใช่ไหมฮะแหม
ใช่
ของผมลูกยางไปแล้วอะตรงเนี้ย
เออมันบวมไวมากเลยพี่
มันไม่ได้ทำมาเพื่อแก๊สโซฮอล์
ใช่ ใครอยากมามีเว็บมาได้ครับ
เนี่ยขึ้นสบายๆใช่ไหมครับ
สบายครับ ดันสองคนครับ
<laughs> ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับผม ขาขึ้น แจ๋วเลย เนี่ยตอนแรกผมเฮ้ยใช้ตะแกรงอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อืม เพราะว่าปกติ rack มันเล็กอะเนาะ
ใช่
ตะแกรงมันตะแกรงอะไรฮะเนี่ยแต่เลดแล้วเนี่ย
สแตนเลสพี่ มันเป็นตะแกรงย่างปลาเลยแต่ผมเอามาทำเอา
เหรอ แจ๋วเลยอะ
ใช่มันกระเป๋ามันจะได้มีพื้นที่รับน้ำหนักเยอะขึ้น
อืม เดี๋ยวจะเอาไปทำมั่ง แต่ก่อนอื่นผมต้องไปหา rack Spark ก่อนนะ หายากจังเลย rack Spark Nano เนี่ย ต้องสั่งทำใช่ไหมครับ อันนี้ของที่ไหนเนี่ย
อันนี้งานออโต้แหลก
Auto Rack ใช่ไหม และคันนี้เดิมๆไหมครับ
เดิมครับ
เดิม
เดิมทุกงาน
มีมี Autolube ด้วยเหรอครับเนี่ย
มี เฮ้ย
<laughs> Autolube คนหรือเปล่าขับไปจิบไป
น้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเครื่อง
ครับผม
เผื่อไว้ มันยุบไหม น้ำมันเครื่องอ่ะ
ก็มียุบเล็กน้อยครับ
อ๋อ ยุบเล็กน้อย จะว่าไปผมได้ดูเลยนะน้ำมันเครื่อง เซอร์เอฟปอเนี่ยคือ ทำท่อมาใหม่บอกเลยว่า ขึ้นเหนือทีน้ำมันหายไปเป็นลิตรอะ น้ำมันหายตกใจอะ
อืมหายตกใจ
เออ หายตกใจต้องคอยเช็คกันนะครับ
คอยเช็ค
แต่ถ้า ถ้าเครื่องเดิมๆไอ้ท่อเดิมๆไม่เป็นไร ก็
ฟังเสียง อือหือ
โซ่หย่อน มันต้องเรียกว่าหย่อนต้องเรียกว่ายานนะ
โซยาน
เมื่อกี้ไขโอ้โหไขยากมากนะครับ ปกตินะครับ ไขอย่างเงี้ย ผมมีแค่ปากซ้ายนะไม่ได้มีแหวนแล้วก็ตัวมันยาวเนี่ยโอ้โหแล้วกด โอ้โหกดไม่ลง ต้องใช้ต่อนะครับ ต่อมันจะเป็นการ ช่วยเพิ่มแรงนะครับ อืมนะ มันจะเป็นการเพิ่มแรงนะ อ่า เดี๋ยว ตั้งโซ่ก็แค่คล้ายเขาครับ นี่ ร้านเขาใช้บล็อกยิงกันมาเลยฮะ
ตัวเด่ง เช็คโซ่โอ้โหไหนโซ่ฮะ
ฮะ
หล่นมาอยู่ข้างล่างเลย
จริงเหรอ แมงบางโซ่ขาดแล้วมั้งเนี่ย
โซ่หย่อน
ยาเลยขนาดนี้วะเนี่ย
ไม่ตั้งมากี่ปีเลย
เฮ้ยแต่มันก็ไม่ดังนะ แต่มันจะดังตอนหมุนเนี่ยคอเนี่ย
มัน ช่วงวิ่งมันตึง เอาละเช็คโซ่
ระยะเช็คคือระยะสวิงประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้วนิ้วหนึ่งนะ
อ่ะพอก่อนพอก่อน เฮ้ยตึงไป
อะ
ตึงไปตึงไป
ตึงไป
ตึงไป
คุณต้องดันเข้าไปอีกเหรอ
อืม ตึงไป
ถึงเวลาต้องลงกันแล้ว ว้าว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  เดี๋ยวรู้เลย
My hands are tied, and you resonate inside my bones. Don't know why I'm incapable, why you're unstoppable.
Black clouds. The unavoidable is raining down. I'm fading out into an endless hole. But when you come, when you come, everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun. Shoot a race like a shotgun. You gotta be my someone.
ไปฝั่งนู้น ใช่ล็อกขอบไป ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลย ปล่อยไหลเลยเข้าซ้ายก็ได้
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ฟับฟับฟับ โอ้โหดูร่องนี้สิครับพี่น้อง ไปนะครับเดี๋ยวแยกกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปทางโน้นนะสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม มีพบก็ต้องมีจากนะครับแต่มิตรภาพยังอยู่กับเราไปนานๆและก็ตลอดไปนะจ๊ะ ไป เสียงกระดิ่งน้องวัวก้องแก้งก้องแก้งเชื่อไหม กระดิ่งเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งวัวระฆังเออประมาณเนี้ยคือดังไปยันนู่นนะฮะ คือเขามันสูงแล้วมันเงียบมากนะครับ ก็ มาแวะร้านน้องนะครับก็อุดหนุนกันหน่อย แวะพักแป๊บหนึ่งแยกทางกับ เพื่อนๆเมื่อกี้นี่ฮะเมื่อกี้พอดีพี่เขาบอกว่าตรงเนี้ยจะทำเป็นจุดพักให้สำหรับนักท่องเที่ยวครับพอมาถึงเสร็จปั๊บก็นู่นเนาะ มีแบบว่าใครอยากจะเดินหรือว่าจะขับรถขึ้นไปจะเป็นดอยนู้นเขาลูกนู้นนี่คือไปได้ทุกเขาเลย
ใช่ครับ ผมวางไว้หมดแล้วครับ วางไว้คือวางมันมีในตัวอยู่แล้วแล้วผมก็จะให้เขา
อ๋อ อ๋อ
ใครสนใจเลือก
แล้วแต่เลือก คือแบบใครอยากได้เป็นส่วนตัวเอาไปเลยลูกหนึ่งลูกนี้ <laughs> นี่ดูวิวจากด้านบนนะครับ
ก็ เลือกเลยได้ได้
แม่ บรรยากาศแบบนี้นะครับ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ กินมาม่าแป๊บนะฮะ เอาละครับพี่น้อง เราเดินทางออกจากตรงนี้นะครับ ก็ได้มานั่งพัก กินน้ำกินมาม่า จุดมุ่งหมายต่อไปก็คือ วนอุทยานแก้วโกมลอ่าใช่แก้วโกมล ลงมาถ้ำนะครับ ใน จี พี เอส บอกว่าอีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลถึง แต่ ป้ายบอก ห้า กิโล เอาละสิ พี่น้องไปเชื่อใครดีเดี๋ยวรู้เลย นั่นน่ะ เฮ้ย สวยว่ะ เนี่ยธรรมชาติแบบว่า ข้างทางนะครับ <coughs> คือแบบว่า คือเหมือนเป็นธรรมดาของเขาแต่ของเรารู้สึกว่าเฮ้ยสวยว้าวมีน้ำตกจริงๆก็ก็เหมือนคลองบ้านเราอะเนาะ แต่นี่ก็คือเหมือนคลองลำน้ำบ้านเขา เจอเด็กน้อยเมื่อกี้ก็สอบถามนะครับ บอกว่าแถวนี้มีที่เที่ยวอะไรบ้างน้องบอกไม่มี เนี่ยแค่นี้มันก็เหมือนเป็นที่เที่ยวของเราคือแบบเขาอยู่กันจนชินไง เนี่ยดูสถานที่เดี๋ยวโหโคตรสวยเลยครับ โอ้โหเฮ้ยเขามีการการวัวลงเหรอเนี่ย สวยสวยสวยเขาก็จะปลูกนะครับ ปลูกผักปลูกข้าวโพดนะครับ แต่แถวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆขั้นบันไดอยู่นะครับ เนี่ยถั่วหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหเลย สวยอะ ถั่วเหมือนถั่วเลย ศูนย์อำนวยการท่องเที่ยวนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาน้อย สวัสดีครับ ตอนนี้ถ้ำเปิดไหมครับ อ๋อเข้าได้ใช่ไหม แล้วก็จ่ายค่าบริการตรงนี้ใช่ไหมครับผม นะครับ ค่าบริการตรงนี้ก็รวมอยู่ที่รถค่ารถแล้ว โอเค ตรงนี้ก็อัตราค่าเข้าชมนะครับถ้ำแก้วโกมลผู้ใหญ่สี่สิบบาท อย่างนี้ผู้ใหญ่หรือเด็กครับ <laughs> ฝากของคุณพี่เขาเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยว อันนี้จะมีรถบริการนะครับนักท่องเที่ยว เอ้ยยา ดีจังเลย อ่า มา เรียบร้อยครับ อันนี้มันใบอะไรครับพี่
ใบตองตึงครับ
ใบตองตึงอ๋อ
หรือเรียกอย่างว่าไม้พลวงนะครับ
ไม้พลวง
หน้าตาต้นมันเป็นยังไงพี่
ที่
อ่าต้นมันไม่ไม่ไม่มีครับมันต้องอยู่บนดอยสูง
มีไหมแถวนี้
อ๋อตอนแรกคิดว่าใบสักที่ชาวบ้านเขาทำเป็นกระต๊อบกันป่ะอันเนี้ย
ๆไม้สักมันไม่ทนนะครับอันนี้มันจะหนากว่าไม้สักครับ
อ๋อใบตองตึง
จะมุงปีอ่าปีหนึ่งก็ประมาณสามปีอะครับ
สามปีอ๋ออันนี้มุงกันเองหรือเขามีขายครับเนี่ย
ครับ อันไหนครับ
อย่างเงี้ย
อ๋อมันมีขายชาวบ้านเขาถ้าฤดูใบไม้ร่วงเขาจะไปเก็บมาครับ
อ๋อแล้วก็
เขาไปเก็บมาแล้วก็มามาไพให้เป็นไพไพละประมาณห้าบาทครับ
ห้าบาทอ๋อนี่เขาเรียกว่าไผ่หนึ่งไผ่
ครับ
อันนี้เครื่องเป่าลม
อ่าเครื่องปั่นไฟครับอันนี้เป่าลมแต่ไม่ใช้แล้วครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้ปั่นไฟ
ไฟ
อ่าเครื่องเครื่องแปลงไฟครับคืออ่าไฟฟ้าจะมาตรงนี้เนาะตั้งตั้งแต่นี้ไปจะเป็นไฟสิบสองโวลต์ครับ
โซลาร์เซลล์
อ๋อ เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากจะสนับสนุนการเดินทางของพวกเรานะครับนี่เลยนะครับผมเสื้อไปเรื่อยเปื่อยสวยๆเท่ๆอย่างนี้นะครับเพียงตัวละสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เรายังมีสติกเกอร์นะครับกับตัวรีดนะครับทั้งหมดอย่างละสามตัวหกชิ้นเท่านี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับยังไงฝากติดตามคลิปไปเรื่อยเปื่อยซาเล้ง The Series ของพวกเราด้วยนะครับ เป่าคือเมื่อก่อนคือเป่าลมเข้าไปในถ้ำเหรอครับ
ใช่ครับตอนแรกๆเขาจะเป่าลมเข้าไปช่วยเพราะว่าคนมาเยอะๆนี่อากาศไม่ค่อยพออากาศข้างล่างมันจะน้อยนะครับ
อ๋อครับ ข้างในห้ามถ่ายรูปในถ้ำ
แล้วก็ พอ พออ่าเป่าเข้าไปเยอะเล่เล่ข้างในโดนอากาศแล้วมันจะเสียหายครับ
อ๋อ นี่ก็อันนี้ก็เริ่มมีแร่แล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ก็เรียกว่าแร่เพราะว่าแร่ตัวเนี้ยมันจะมันมากับน้ำคล้ายๆหินปูนครับ
อ๋อ
ถ้าน้ำซึมลงไหนมันก็จะก่อตัวตรงนั้น
ครับ
ที่ตัวขาวๆนี่ก็เริ่มก่อตัว
เริ่มก่อตัว เขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับมันก็จะค่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆอย่างตรงนี้ครับตรงนี้ก็เริ่ม
ขยายไปเรื่อยๆโอ้เหมือนเพชรเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกแร่อะไรนะครับ
แร่แคนไซต์ครับ
แกรนไซต์
ครับ
มันมีประโยชน์อะไรไหมพี่แร่พวกเนี้ย
อ่า อ่าในด้านอุตสาหกรรมนี่เขาบอกว่าไปเป็นส่วนผสมของปูนขาวปูนซีเมนต์ผสมอาหารสัตว์แล้วก็ผสมที่เขาไปทำเป็นกระจกอะครับได้อยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้นะห้องที่หนึ่งนะครับ
โถงที่หนึ่ง
ห้องที่หนึ่งแต่อ่าห้องที่หนึ่งนี่จะไม่ใช่ธรรมชาตินะเพราะว่าทางที่เราเดินเข้ามานี่เป็นการขุดเจาะเข้ามา
พระไทยฐาน
ผนังนี่ก็จะเป็นปูนทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้หลังจากการก่อสร้างตรงนี้ถ้าฤดูฝนมันจะมีน้ำไหลซึมผ่านลงมานะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็แร่ตรงนี้จะมากับน้ำเราเป็นหินปูนชนิดหนึ่งครับเป็นแร่แคนไซต์แร่แคนไซต์จะแตกต่างจากหินปูนก็ตรงโดนแสงไฟมันจะมีระยิบระยับครับ
วิบวับ
อ๋อ
ก็จะก่อตัวหนาขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
คือแร่นี้ก็คือเกิดจากน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับมากับน้ำครับ
มาจาก
โถงที่สองวิมานเมฆ
อันนี้ก็โถงที่สองชื่อห้องโถงวิมานเมฆเนาะคำว่าวิมานเมฆก็เหมือนเรามาอยู่ตรงนี้มองรอบๆตรงนี้มันจะเหมือนเราโยงบนอยู่บนกลุ่มเมฆปุยเมฆนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นแร่แคนไซต์เป็นผลึกแร่แคนไซต์เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โห
ผลึกแร่แคนไซต์ตัวนี้ที่มีเยอะที่สุดหนึ่งในประเทศไทยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
หนึ่งในประเทศไทย
ครับ แล้วก็จะเป็นหนึ่งในสามของโลกเนาะมีจีนออสเตรเลียก็ที่ไทยก็ที่นี่นะครับ
อืม
ถ้าถ้ำทั่วไปที่อื่นก็อาจจะสวยงามด้วยหินงอกหินย้อยเนาะแต่ที่นี่สวยงามด้วยผลึกแร่แคนไซต์จะมีหลายลักษณะที่เราเห็นนะครับเหมือนดอกกระลำเหมือนอะไรที่เราจะจินตนาการนะครับ
อ๋อ
แรกๆก็จะมีความขาวกว่านี้นะครับ อาพอเพราะว่าแร่พวกนี้มันสะสมตัวมันโดยไม่มีอากาศเข้ามานะครับแต่ว่า เมื่อคนค้นพบแล้วก็ทำเปิดทางให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะคนเข้ามาเที่ยวเยอะๆนะครับจะมีอากาศข้างนอกเข้ามาแล้วก็จะมีแสงไฟมีอุณหภูมิก็ทำลายแร่ที่เราที่เราเห็นที่เป็นสีน้ำตาลหรือสีดำเนี่ยครับ
อ๋อแต่ไฟพวกอย่างนี้ไม่เป็นไร
ครับ
อ๋อแสงไฟทำให้แร่เปลี่ยนสีเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วทำไมถึงห้ามจับครับ
ห้ามจับตรงข้างล่างมันจะเป็นสีขาวครับถ้าเราจับมันจะเปื้อนจะเป็นสีเหลืองแล้วไม่มันขาดความความแวววาวครับ
ก็เดี๋ยวเสียหายไง อ๋อ อ๋อ พี่เขาเดินชำนาญมากเลยนะครับ พี่เขาเดินไปต้องเกาะเลยครับผมนี่เสียวเลยครับ <laughs> บันไดอย่างชันเลย โถงที่สาม
อันนี้จะเป็นโถงที่สามนะครับ ชื่อเฉกหิมพานต์นะครับคำว่าเฉกหิมพานต์ก็ให้เรามองเข้าไปตรงข้างหน้านี้ครับตั้งแต่ข้างล่างให้ถึงข้างบนนี่ครับมันเหมือนเรามองเข้าไปในป่านะครับมันให้เราจินตนาการว่าเป็นป่าหิมพานต์อะไรประมาณนี้นะครับที่ถัดมาในภาพวาดตามผาฝาผนังเนาะแต่ว่าแร่ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเพราะว่าเพดานถ้ำตรงนี้จะมีความหนาแน่นของดินนะครับถ้าฤดูฝนเนี่ยตรงนี้จะมีน้ำซึมไหลลงมานะครับ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็แร่ดินมากับน้ำครับก็เลยติดแร่เป็นสีแบบนี้ครับ
อ๋อสีดำคือมีดินผสมมาด้วย
อ๋อ
ครับใช่ครับ
กับน้ำ น้ำก็คือน้ำฝนทั่วไปที่เขาตกมาเนี่ยแหละ
เป็นน้ำใช่น้ำฝนที่ซึมมาจากชั้นหินนะครับ
ถ้ำนี้ค้นพบมานานหรือยังครับเนี่ย
อ่าค้นพบตั้งแต่เมื่อปีสามหกนะครับ
สามหก
ครับ
ค้นพบคือเป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่าครับ
โดยนัก ครับเป็นแบบนี้ครับอ่าบางที่อาจจะเล็กเป็นช่องแคบอาจจะมีการเจาะทำเป็นทางเดินนะครับ
ครับ
เพราะว่านักวิศวกรเขาเจาะหาแร่ฟลูออไรด์ก่อนนะครับมาเจอ
อืม
พอ มาเจอโพรงแล้วก็พบว่าแร่พวกนี้มันให้ความสวยงามครับเขาก็เลย หยุดเจาะแล้วก็ทำอนุรักษ์ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
ครับวันนี้คือ หนึ่งในสามของโลก ในโลกนี้มีอยู่สามที่นะครับที่เมืองไทย ออสเตรเลียแล้วก็จีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สุดยอด unseen มากครับ
อันนี้ห้องที่สี่นะครับชื่อห้องม่านขาแก้วเนาะม่านขาแก้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเปรียบเสมือนม่านที่กั้นระหว่างห้องที่สี่กับห้องที่ห้าที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
โอ้ยอันนี้ ครับ
แรกๆมันก็จะขาวประมาณนี้ทั่วทั้งห้องเลยครับเวลาเราเข้ามาแล้วก็มีแสงไฟเข้ากระทบแร่นี่จะเห็นความสวยงาม แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยครับที่ว่าแร่เสียหายก็ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่ว่าแร่พวกนี้มันโดนอากาศนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับ
ครับ ครับผม
ลักษณะการก่อตัวที่ที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยเขาบอกว่า ก่อนที่เขาจะค้นพบเนี่ยครับมันถ้ำมันปิดครับมันเป็นมันเป็นโพรงเนาะแล้วก็มันเป็นไอขึ้นกระทบแล้วก็ก่อตัวครับแล้วก็ใช้ใช้เวลาสะสมประมาณหลายพันปีกว่าครับ
อ๋อครับผม
แร่ตรงนี้จะหมองนะครับเพราะว่าโดนอากาศข้างนอกเนี่ยครับเพราะว่าแต่ก่อนแรกๆนี้มันมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะมันจะใสแวววาวนะครับ
อืม ครับอันนี้คือโดนอากาศจากที่เครื่องเป่าลมทางด้านบนเมื่อกี้นะครับเป็นช่องตรงนี้โอ้นี่เราลงมาลึกแล้วนะ
ใช่ครับ
ลึกมาก
ลงมาสามสิบเมตรครับ
เริ่มลึก สามสิบเมตร แต่ตอนนี้หยุดเป่าลมแล้วเพราะว่าแร่มันจะหมองนะครับมันโดนลมภายนอก
ก็ใช้อ่าอากาศอ่าธรรมชาติครับตรงนี้
ครับผม
ครับไอ้ตรงฝอยๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ครับที่มันเกล็ดน้ำแข็งนะครับ
อ๋อ โอ้ยเหมือนเหมือนเกล็ดหิมะเลย
ครับ ที่เราเห็นรอยที่สีน้ำตาลครับจะเป็นรอยแตกร้าวของชั้นหินนะครับน้ำก็ซึมมากับรอยตัวนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น จุดที่ต่ำที่สุดเหมือนก้นกระทะนะครับรวมตัวก็หยดลงตรงนี้นะครับ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้
แร่แคลไซต์ก้อนนี้นะครับนักธรณีเขาได้มาคำนวณแล้วว่าอายุประมาณห้าร้อยกว่าปีนะครับ
โอ้
นักธรณีมาแล้วนะครับ
ครับ
ห้าร้อยกว่าปีอันนี้หยดตลอดนะครับ
หยดตลอดครับ
ทั้งปี
ทั้งปีเลยครับถ้าฤดูฝนนี่จะหยดถี่กว่านี้หน่อยประมาณสามวิทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
คือมันไม่ได้หยดจากน้ำฝนมันหยดจากน้ำที่สะสมอยู่ในชั้นหิน
ใช่ครับ
ซึมมาเรื่อย
ซึมมา
ซึมมาเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าน้ำน้ำน้ำหยดตรงไหนมันก็จะเกาะตัวตรงนั้นเพราะว่าน้ำในหนึ่งหยดที่หยดลงมาจะมีแร่แคลไซต์ซึ่งเป็นหินปูนนะครับไหลมาหยดมากับน้ำเนี่ยครับก็เกาะตัวกันขึ้นครับ
ๆและอันนี้สูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพี่ อืม และน้ำพวกนี้ที่หยดมาเนี่ยเรารับประทานได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าถ้าทานเยอะๆก็ไอตัวนี้ไปสะสมในท้องเราจะ
เป็นนิ่ว <laughs> อ๋อ
เป็นที่นี่ว
ใช่ เดี๋ยวอันนี้ก็สุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับสุดนะครับ
สุดทางโหเป็นมหัศจรรย์ไทยแลนด์เลยครับบอกเลยที่นี่ กลับสู่ด้านนอกแล้วครับ นี่ก็ เป็นประตูมุ้งลวดนะครับผม ซึ่ง ถ้าไม่ปิดไว้จะมีค้างคาวเข้า และจะทำให้แร่เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ จะมีกลิ่นนะครับค้างคาว อ๋อนี่เครื่องปั่นไฟครับ
ไฟ
เครื่องแปลงไฟ ข้างในเป็นสิบสองโวลต์นะครับ จะปลอดภัยเนาะสิบสองโวลต์ พี่ขอบคุณมากนะครับที่นำเที่ยวขอบคุณมากเลยครับ เป็นความรู้ที่ ดีมากๆเลย โอ้มาเที่ยวที่แบบนี้ก็ต้องแบบระมัดระวังนะครับค่อยๆเพราะว่า มันเป็น บอกเอาจริงมันแค่เป็นสมบัติของชาติเลยนะ
อืม
อันซีนนะครับหนึ่งในสามของโลกนะครับผมจริง ใครเข้าไปก็พยายามอย่าไปแตะต้องอะไรนะครับผม ทิ้งไว้แต่รอยเท้า เก็บไว้แต่ความทรงจำ นำกลับไปแต่ความประทับใจนะครับผม เอาละครับเดินทางต่อ สู่จุดหมายต่อไป ระหว่างทางก่อนถึงแม่เสลียงก่อนถึงปตทหนึ่งกิโลเนาะ
กิโลเราก็เจอขุมทรัพย์ของเรา
เหลือบเห็น ใช่มามาแล้วมาแล้วนะครับไก่ครึ่งตัวแล้วก็ย่างรวมนะครับก็จะมีพวกหมู แล้วก็ คอหมูย่างนะครับ จะมีนี่ไข่ ตอนแรกเราเอ๊ะทำไมไข่เป็นสีอย่างนี้วะนึกว่าไก่พื้นบ้านอะไรเงี้ยพอจับอ๋อฝุ่นนะฮะ พอดีเมื่อกี้น้องคีบแล้วก็ทำร่วงมาในเตานะ อืม เดี๋ยวจัดแล้วก็สั่งต้มขมมาอีกหนึ่งอันก็น่าจะคล้ายๆต้มแซ่บปะใส่ดีเงี้ย
อืม
บอกเลยคอหมูย่างคอหมูย่าง คลิปนี้เราขนของได้น้อยมากนะครับก็เลยไม่ได้ทำแบบ ไม่ค่อยได้มีอุปกรณ์เท่าไหร่ อืมต้มขมนะครับ ก็คล้ายๆต้มแซ่บแหละครับแล้วก็ น่าจะใส่ดี ฮะ ทำไม
ผมไง
อ้าวเนี่ยบอกแล้วขม
ไม่เคยกินเลยเนี่ย
ขมเป็นยาจริงเหรอ
อืมไอ้อะไรของผม
อืม ขมจริง ขมคออ่ะ เต๋อะ จะลองให้รู้ฮะ จริงๆลาบขมผมก็กินนะ แต่บอกเลยว่าอันเนี้ย โคตรขม แต่เขาว่าแถวเนี้ยนะเขาแถวเนี้ยเขาชอบกินขมนะแถวเหนืออืม
แต่ว่ากินขมกันหมด
ที่เราไปลำปางนะเขากินแบบขมๆอ่ะ
น่าจะกินขมกันหมดขมปี๋เลยอะ
ใช่โหนี่ขมจริง กุนเชียงของแห้งๆนะครับในลดราคา เราชอบลดราคาเนี่ยฮะ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าของเจ้าสัวนี่มีแบบ เนี่ยกุนเชียงหมูเนื้อแน่น เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มพิเศษแหมเนี่ยเอาจริงๆนะการตลาดสามอย่างเนี่ยทำให้คนอยากลอง
อืม
ว่าแตกต่างยังไงก็ต้องซื้อหมดทั้งสามอัน
ซึ่งมันอาจจะต่างกันนิดนึงเราก็ไม่รู้
ใช่ เปล่าอะไรดี
เราต้องเอานุ่มพิเศษ
นี่สำหรับพวกเรานะครับนี่
พิเศษเพราะฟันไม่ดี
เฮ้ยจับนี่จับนี่นุ่มแล้วนะนุ่มนุ่มอยู่นะเนื้อแน่นนะครับแหมมีสูตรเนื้อแน่นแน่นจริงว่ะ เออเออเออแจ๋วแจ๋ว เอาละครับท่านผู้ชมขอช็อปหน่อยนะฮะเดี๋ยววันนี้เชฟปอจะลงมือนะครับ
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will